โอเคครับ ก็กราบสวัสดีชาว Iruna Thailand ทุก ท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวนักฆ่านะครับ ใช่รีวิวนักฆ่า โอเค อย่างแรกผมก็จะพาไปดู status ก่อนนะครับ status ของผมก็จะประมาณนี้เนาะนักฆ่า STR INT แล้วก็ DEX แล้วก็ CRT นะครับ status ที่เราควรอัพเสริมนะครับ อัพทับก็คือ STR INT แล้วก็ CRT ก็คือ 3 อย่างเนี้ยควรเอา status เสริมมาทับด้วยนะครับ เพื่อจะเอา ATK ตรงนี้นะ เพราะว่านักฆ่ามันจะแรง ตาม ATK เนาะ ATK ยิ่งเยอะนักฆ่าก็จะยิ่งแรงนะครับ โอเค ก็ status ก็จะประมาณนี้เนาะ ไปดูหินสีกันเลยปะ หินสีก็จะประมาณนี้ น้ำเงิน 2 แดง 3 ก็เป็นเอนีนา ซาเซล อูเบล แมมโมเนีย เคอร์ทินนะครับ สำหรับนักฆ่าเคอร์ทินจำเป็นมากครับ หรือใครจะใส่มาเอาเรียก็ได้นะครับ เพื่อ ลด skill delay แต่ผมพอใจแค่นี้แหละ เคอร์ทินก็จะช่วยลบ skill delay -1นะครับ แต่ข้อเสียจะ กดยาช้า นิดนึง แมมโมเนียนี่ก็จะบวกอัตรา critical นะครับ อูเบลก็จะบวก ATK นะครับ บวกเยอะอยู่นะ 6% ซาเซลก็บวก ATK บวก 15 แล้วก็บวก 2% ก็โอเคอยู่นะ เอนีน่าผมไม่แนะนำสำหรับใครที่เวลน้อยนะครับ คือเอนีนาใส่อะสำหรับใครที่เวลน้อยมันจะไม่เห็นผลนะ เพราะว่า อ่ะดูออฟของเอนีนาครับ ก็ ATK MATK เพิ่มตามเวลของเราอ่ะ คือถ้าเราเวลน้อยมันก็ไม่เห็นผล แต่ถ้าใครเวลเยอะแล้วอ่ะ เวล200 250 ขึ้นอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะครับ ก็จะเห็นผล 200 ก็ใส่ได้แล้ว เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ เอาผลกระทบออกมาตามนี้แล้วกัน เนี่ยสองเนี่ย ให้มันออกมาตามนี้เนาะ โอเค ไปดูของกันเลยดีกว่าปะ ของผมก็จะใช้เป็นกรงเล็บน้ำแข็งเกล ยัดเป็น เมทัลบราวน์นะครับ อีคิปผมก็จะยัดเป็นอากีรอสนะครับ ยูปิเทลผมก็ยัดเป็นซาตุมนะครับ ดาวกระจายคมเคียวก็อัพแล้วนะครับ ก็ยัดเป็นไอเซน วิกตอร์เลสผมก็อัพแล้วก็ยัดเป็นอาจารย์โอริเทียสนะครับ วิกตอร์เลสอีกอันนึงผมก็ยัดเป็นโอรัมทิอุสนะครับ พีเซียนนะครับ ก็ ยัดเป็นเฮลิออนนะครับ อัพแล้วนะครับ L องไทยก็อัพแล้วก็ยัดเป็นสกอร์เปียนะครับ นี่ ก็แอดเลอร์ก็ อัพแล้วเนาะ ก็ยัดเป็นเวเทนเดสนะครับเดี๋ยวผมจะมา บอกก่อนว่าทำไมผมถึงใช้ปลาสีธาตุวิกตอเรสเนี่ย ใช้2อันก็คือ ปลาสีธาตุของผมที่ยัดอาจารย์โอริเทียสนี่คือผมจะใช้ประจำใช้ถาวรเลยนะครับ ใช้ตีทุกอย่าง ส่วนวิกตอเรสอีกอันหนึ่งก็ ที่ยัดโอรัมทิอุสก็ ดูหินผมก็จะใช้ตีมอน คือจะใช้ตีธาตุลมอ่ะบวก 10% แรงอยู่นะ 10% อ่ะก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าเซิร์ฟไทยณปัจจุบันคือปลาของนักฆ่า มันยังเข้ามาไม่ครบทุกธาตุไง เนาะโอเคเนาะไม่ต้องพูดเยอะ อ่ะไปดูชุดกันเลย ชุดที่ผมใส่ ไว้ฟาร์มเวลก็เป็นอีลา และใส่ไว้ฟาร์มบอสลงบอสก็จะเป็นชุดว่ายน้ำเอ็กซ์ลิสนะครับ อีลาผมก็จะยัดเป็นอาจารย์โอริเทียสนะครับดาวไม้ตาย4นะครับ ชุดว่ายน้ำเอ็กซ์ลิสผมก็จะใส่ไว้ลงบอสก็ยัดเป็นอาจารย์โอริเทียสดาวไม้ ดาวหลบหลีก1นะครับ หา5ลำบาก <laughs> เอา1ไปก่อน ส่วนเสริมในออฟรอยัลก็ใส่ได้เนาะแต่ผมเอา บับโบรทิตาหมวกนกดีกว่า ผมก็ยัดเป็นอาจารย์โอริเทียสดาวไม้ตาย5ข้อดีของหมวกนกก็คือเวลาสลบ ลบ1วินาที สมมุติว่าถ้าคุณลงบอสอ่ะคุณโดน สลบ สมมุติคุณโดน5วิ เฮ้ย5วิคุณก็จะโดนลบไป1วิก็คุณก็เหลือ4วินะ มันก็ยังไม่ตายอ่ะ แต่ถ้าคุณใส่ในออฟรอยัลอ่ะมัน ออฟมันอะไรแหละ แต่ถ้าคุณมันบวกสลบอ่ะในออฟรอยัลก็คือ หมวกนกกับในออฟมันมีข้อดีข้อเสียเหมือนกันแตกต่างกันนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้บังคับนะครับ ผมก็อยากเป็นอาจารย์โอเทียสดาวไม้ตาย5นะครับ คลิปนี้ถ้าผมพูดไว้นิดนึงหรือมันฟังไม่ทันก็ ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่ามัน ก็ตี 1:30แล้วอ่ะ ก็ เริ่มไปแล้วอ่ะ ผมก็ง่วงนอนแล้วอ่ะ แต่อยากทำคลิปให้ทุกคนดูไง ส่วนปีกดำอันนี้ผมก็ยัดเป็นเวลเทเลียนะครับ ก็ดาวไม้ตาย1อันนี้ก็ เอาไว้ชุบเพื่อนตอนไปฟาร์มบอสนะครับ โอเคเนาะ เออลิ้นพันตลอดเลยเว้ย แหวนผมก็ใช้เป็นกำไลมุทารุยัดอาจารย์โอริเทียสนะครับ ดาวไม้ตาย1ผมก็จะหาดาวไม้ตาย5มา โอ้ย น้ำมูกไหล ผมก็จะหาดาวไม้ตาย5มาใส่ แต่ว่าคือหาแล้วหาอีกมันหาไม่ได้ ก็เลยใช้1ไปก่อนแล้วกันแก้ขัด โอเค รีวิวนักฆ่าก็จะประมาณนี้ครับ นักฆ่าผมก็บอกแต่ต้นคลิปนะ ถ้าคุณอยากแรงอ่ะ ATK คุณยิ่งเยอะแค่ไหนอ่ะ damage ของคุณก็เยอะตามนั้นนะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าคุณชอบหรือไม่ชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป และก็ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปอะเนาะ ช่วยกดกระดิ่งด้วยละกัน บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกัน